นะครับ โดน โดนตัวนี้ใหญ่นะครับ โดน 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 ครับสวัสดีครับผมก็วันนี้นะครับก็เรามาเป็นนะครับไต่เองนะครับไต่เองตกเองนะครับ กับ อ่าไต่นิวนะครับวันนี้ออกพร้อมมาไต่นิวแต่ว่าไต่นิวพาลูกค้านะครับพาลูกค้ามาตกไมโครจิ๊กนะครับผมก็เลยลองมาเป็นไต่เองนะครับแล้วก็ ขับเรือเข้าหมายเองนะครับว่าวันนี้เราจะเป็นผลงานเป็นยังไงนะครับครับผมก็ ไต่นิวก็ให้หมายมาเรียบร้อยนะครับไต่นิวมาให้หมายครับก็ซื้อซาวมานะครับผมอ่า เรามาลองดูนะครับผมว่ามันจะยากไหมนะครับกับสำหรับการเป็นไต่นะครับครั้งแรกนะครับผมกับการขับเรือเอง นะครับไม่กี่ชั่วโมงนะครับพูด ง่ายๆนะครับเพราะว่าผมก็เพิ่ง เพิ่ง หัดขับเรือนะครับว่าผลงานวันนี้ กับไต่ใหม่นะครับเราจะได้ปลากันสักกี่ตัวนะครับผมครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมครับเดี๋ยวตอนนี้ก็เริ่มเที่ยงแล้วครับผมวันนี้ออกมาสายนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเราจะมีผลงานไหมนะครับผมครับ ไปชมกันเลยครับ ครับผมหมายแรกนะครับเหยื่อแรก ลุ้นนะครับลุ้น วันนี้น้ำสวยนะครับ น้ำเงียบมากนะครับ โดนนะครับ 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 โดน โดนนะครับ ปลาอะไรไม่รู้ นะครับ หมายเลขของเรานะครับ น่าจะตะมะนะครับ หางแข็งนะครับ หางแข็งนะครับ หางแข็งนะครับหางแข็งนะครับ เออ เรียบร้อยนะครับ นี่หางแข็ง โดนโดน ปลาอะไรไม่รู้แต่โดน ตะมะ เก๋า หลุด เออเฮ้ยสายแดง สายแดงอีกแล้วเหรือนี่ ปลาทอดนะครับปลาทอด คิดว่าจะปลาใหญ่ ที่ไหนได้ ปลาสายแดงนะครับ ครับ เขาว่าตำน้ำแกงขนมจีนนะครับ น้ำยาขนมจีนอร่อยนะครับ แต่ไม่เคยลองเหมือนกันนะครับ ตะมะตะมะแน่เลย โอ้โห ดงทรายแดงชัดๆ น้ำตายนะครับมีแต่ปลาทรายแดง ปลากะมงไปไหนหมด เฮ้ยเจอแต่หางแข็งตัวเดียวเลย ปลาอะไรวะ โดน น่าจะตะมะนะครับ ปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะ ตะมะนะครับตะมะ โอ้โห ลูกปลาทั้งนั้น โดน โดนตัวนี้ใหญ่นะครับ โดน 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 โดนนะครับ โดนปลาอะไรครับปลาอะไร แก้มบางครับ แก้มบางครับผม โอเคครับผม นี่นะครับแก้มบางนะครับ ปลาไหลปลาไหล โอ้ สายแดง นี่ถ้าเรามากเราต้องมากตรงไหนนี่ ตรงตรงไหนอะยอด ยังไม่ไม่ โอ้ย กัดจังเลยตรงนี้เว้ย โอ้ยจ้ะไอ้ ไอ้กาว อันนี้เป็นไตเองตกเองนะครับ โดน ลูกปลานะครับลูกปลานะครับ โอ้ ลูกเก่าอีกแล้ว โดน โดน โดนแล้วนะครับปลาอะไรนะครับ น่าจะตะมะนะครับวิ่งอย่างนี้ อุ้ยกดครับกด ขึ้นมาแล้วนะครับตะมะนะครับ นี่นะครับ อ่ะนะครับผมเต็มปากเต็มคำนะครับ ตะมะไซส์สวยๆนะครับ นะครับวันนี้มามาลอง นะครับขับเรือเองตกเองนะครับผม นะครับ ดูหมายในในจอยังไม่ค่อยเป็นนะครับผม นะครับอย่าต้องหัดไปเรื่อย ก็พอยังมีลูกปลาได้เล่นนะครับวันนี้ นะครับ ยังหวังอยู่นะครับว่าจะมีปลาใหญ่ๆมาให้เล่นสักตัวไหมนะครับ ครับ มากับไตนิวนะครับวันนี้ไตนิวพาลูกค้านะครับแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ ไป อยู่มุมไหนนะครับผม ลองมา หาประสบการณ์เองดูนะครับ นะเข้าหมายเป็นยังไงนะครับผม ครับมือใหม่นะครับผม มั่วเองนะครับค่อนข้างน่าค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับ แต่ก็ ต้องลองนะครับผม ประสบการณ์นะครับ เดี๋ยวลุ้นกันนะครับว่าเราจะมีปลาใหญ่ๆให้ได้เล่นไหมนะครับ โดน โดนนะครับ โดน น่าจะตะมะใหญ่ ตะมะนะครับ นี่ใช้สวยครับ วันนี้น่าจะผลงานแค่นี้นะครับ นะครับตอนนี้ก็ ห้าโมงเย็นแล้วนะครับผม สงสัยต้องเดินทางกลับบ้านนะครับ ปลาค่อนข้างหาไม่ค่อยกัดนะครับไม่ค่อยดุนะครับผมน้ำวันนี้ก็เจ็ดค่ำนะครับ